เกิดนะ
ครับผมครับผมอยากไปเกิดแล้วครับ
ไปเกิดโอเคโกรธแม่ไหม
ครับผม ไม่โกรธครับไม่โกรธครับครับครับ
ไม่โกรธนะแม่ไม่ตั้งใจนะมันเป็นวัยสาวนะ
ครับผม
เออแม่ทำบุญให้ไหม
ทำบุญตลอดเลยครับ
โอเคได้บุญจากแม่นะ
ครับผม
ไปเกิดนะ
ครับผมจะกลับไปเกิดแล้วครับ
ไปเกิดนะจะกินน้ำดงน้ำแดงก่อนไหมก่อนไป
ไม่กินครับผมไม่กินครับ
ไม่กินนะจะไปเกิดแล้วนะ
ครับ ครับผม
อ่านะถ้าเกิด คิดถึงบุญไว้นะไอ้หนูนะที่เคยได้ทำมาในอดีตชาตินะบารมีที่พระเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่อดีตและปัจจุบันนะส่งผลให้ดวงวิญญาณดวงนี้นะไปผุดไปเกิดนะกับคนที่พร้อมนะกับคนที่เขาอยากจะมีลูกนะ วันนี้พระเจ้าได้ทำมานะองค์ท้าวเวสสุวรรณโนองค์พญายมราชนะเดี๋ยวจะมีพวกพี่ๆเจ้าที่หน้าตาแปลกๆมารับเจ้าไปนะจงไปกับเขาอย่าดื้อนะ
ครับผม
ไปนะ
ครับ
นะ ค่อยๆถอยไปนะไปกับเขานะมารับไปนะมารับไปมารับมารับไปนะมารับไปนะมารับไปมารับไปมารับไปมารับมารับไปนะมารับไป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 มารับดวงวิญญาณเด็กไปมารับไปนะมารับไปนะมารับไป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 มารับดวงวิญญาณเด็กไปนะมารับดวงวิญญาณเด็กไปนะไปไปกับเขาไปกับเขามารับไปมารับไปนะ มารับไปนะมารับไป นะ มารับไปซะนะมารับไปนะรับไปเกิดไปผุดไปเกิดเด้อไอ้หนูไปเกิดกับคนที่พร้อมเด้อ นะ ไปเกิดคนที่พร้อมนะ
ผม
ไปเกิดกับคนที่พร้อมนะ
ครับผม
เออค่อยๆออกจากร่างแม่ไปเด้อนะเดี๋ยวเขามารับไปแล้ว ไปเลย ไปนะ
ครับผม
ไปเด้อเจ้าหน้าที่เด้อมารับไปเด้อรับดวงวิญญาณเด็กน้อยไปเด้อ